ษาวิชชารามเจ็ดปีปีหนึ่งค่ะอายุห้าสิบเก้าจังหวัดนครราชสีมานะคะ ขอส่งการบ้านก่อนก่อนสอบขอส่งการบ้านที่ขออนุญาตเอ่อกล่าวเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่ที่ท่านครูรู้นิดหน่อยได้กล่าว ผลงานของท่านกำนันน่ะนะคะมันมันพอดีมันเข้ามาที่เราเพราะว่าอายุเราก็เยอะเยอะขึ้นแล้วนะคะเมื่อก่อนดิฉันก็จะรู้สึกว่าเออเราก็ผ่านงานมาเยอะเราก็มีผลงานอะไรมาเยอะเมื่อก่อนเราจะภูมิใจว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะคะดิฉันก็ตกอยู่ในกลุ่มนั้นน่ะแบบว่าสร้างนู่นสร้างนี่แล้วก็คิดว่าเป็นผลงานที่เราภูมิใจนะคะแล้วก็จะรู้สึกว่าอืมสิ่งเนี้ยเป็นผลงานที่ตายไปแล้วทุกคนก็ต้องจดจำนะคะแต่พอว่ามาอยู่กับท่านอาจารย์หมอเขียวเนี่ยถึงรู้ว่าผลงานที่ยากที่สุดและดีที่สุดและน่าภูมิใจที่สุดเนี่ยมันน่าจะเป็นผลงานในเรื่องของการละตัวตนนะคะในตอนนี้คือพอเรามาฝึกเนี่ยการละตัวตนการมา ทานมังสวิรัติการมาพึ่งตนทำอะไรที่เปลี่ยนชีวิตไปเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดิฉันภูมิใจที่สุดในปัจจุบันนะคะไอ้เรื่องที่เราสร้างเกียรติยศสรรเสริญวัตถุอะไรมาเนี่ยลบหมดเลยค่ะอันนี้ขออนุญาตนะคะที่จะกล่าว ค่ะตอนนี้ขออนุญาตส่งการบ้านนะคะการบ้านก็เรื่องของการพึ่งพาตนเอง พึ่งพาตนเองในเรื่องของการกล้าที่จะ สมดุลร้อนเย็นในเรื่องของการเกิดวิบากร้ายนะคะก็คือดิฉันนะตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าเรื่องวัคซีนเนี่ยฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้และวิถีชีวิตเนี่ยคืออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องฉีดแต่ว่าพอดีก็ช่วงหลังก็คนฉีดเยอะเขาก็ต้องการให้เข้าไปร่วมอ่ะมีหนึ่งนะคะเข้าไปร่วมกับประชากรของของประเทศนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือไปลงลงว่าจะต้องไปต่างจังหวัดกับเพื่อนๆก็เลยต้องฉีดคราวนี้ฉีดก็ต้องไปฉีดแอสตราซึ่งที่จังหวัดของดิฉันที่บ้านบ้านดิฉันยังไม่ได้ก็ต้องไปฉีดที่กรุงเทพพอดีมีธุระที่จะไปกรุงเทพอยู่แล้วก็เลยเดินทางไปกรุงเทพ สถานีกลางบางซื่อซึ่งจะต้องเดินทางนะคะ ไปสามชั่วโมงประมาณสามชั่วโมงกลับสามชั่วโมงก็หกชั่วโมงแล้ววันนั้นน่ะดิฉันจะต้องเดินทางคือขับรถทั้งวันมีภารกิจทั้งวันดิฉันก็เลยต้องวางแผนนะคะในเรื่องของการไปฉีดวัคซีนว่าเราจะทำอย่างไรนะคะการวางแผนก็คือเริ่มต้นเลยก่อนไปฉีดวัคซีนดิฉันก็ ทำจิตใจสบายสบายไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็นอนหัวค่ำตื่นเช้าสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเองก่อนนะคะแล้วก็ ไม่ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็พอดีเรามีสมุนไพรในบ้านก็เก็บใบเตยเก็บอะไรทำน้ำพลังศีลทานนะคะสองสองวันล่วงหน้า แล้วก็วันที่เดินทางก็ทำน้ำสีพลังไปนะคะมีน้ำถ่านมีน้ำสมุนไพรมี ฤทธิ์เย็นนะคะน้ำมันเขียวใส่เข้าไปด้วย แล้วก็เราต้องดื่มน้ำเยอะเราก็รู้อยู่แล้วว่าการดื่มน้ำขับรถนะคะดิฉันก็เลยจำได้ว่าเวลาที่ดิฉันไปเข้าค่ายท่านอาจารย์เนี่ยดิฉันชอบในเรื่องของการนอนเต็นท์แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะถังถังถังอะค่ะที่อยู่ในถังของอยู่ในเต็นท์ของทุกท่านน่ะ แล้วก็เราก็เข้าห้องน้ำส่วนตัวของเราในเต็นท์นะคะและเช้าเนี่ยเราก็หิ้วถังไปบริจาคกัน เรารู้สึกว่ามันเป็นชีวิตที่เรียบง่ายดิฉันก็เลยใช้วิธีนี้มาทำแบบเหมือนคอมฟอร์ตในในรถนะคะดิฉันก็เอาถังเอาถังไปสองถังถังเล็กเนี่ยใช้ใส่น้ำแล้วก็ใส่ไปในถังอีกถังหนึ่งซึ่งมีฝาสองชั้น เพราะว่าไปกับลูกสาวด้วยกลัวลูกสาวจะจะรังเกียจนะคะก็ก็ทำไปปรากฏว่าเรื่องนี้สบายเลยค่ะขับรถดื่มน้ำทั้งวัน ถ้าเผื่อฉุกเฉินเมื่อไหร่ก็เลี้ยวข้างทางแล้วก็จัดการเข้าห้องน้ำส่วนตัวก็ก็เรียบง่ายดื่มน้ำไปนะคะคราวนี้ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีต้นสมุนไพรฟ้าทลายโจรดิฉันก็ต้มใส่เหยือกไปเป็นน้ำร้อนแต่ว่าพอไปถึงมันก็จะอุ่นในช่วงบ่ายอะค่ะกว่าจะได้ทาน แล้วก็วันที่ไปฉีดนะคะวันที่ไปฉีดมันก็มีทางทางใจเข้ามาบ้างนะคะอันแรกเลยก็คือ เอ่อจำนวนคนเยอะมาก ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ที่ผ่านมาแต่ก็ถือว่าเยอะเพราะว่าดิฉันเป็นคนไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วสองก็คือหาที่จอดรถไม่ได้ด้วยความที่เรา บางทีก็ความสับเพร่าของตัวเองอะค่ะไม่ใช่การจัดการของเขาหรอก ก็ได้ไปจอด แล้วก็ไปก็เข้าช่องที่มีคนต้องเยอะมากมันเหมือนการทดสอบจิตใจเราอะค่ะว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงแต่ดิฉันไม่รู้สึกไม่รู้สึกอะไรเลยก็ทำตามหน้าที่สิ่งที่เจอก็ก็แก้ก็ก็ก็เจอไปก็ไม่ได้ทุกข์อะไรก็ยืนยืนประมาณครึ่งชั่วโมงอะยืนยืนรอแล้วก็ได้เข้าไปนั่งอีกชั่วโมงกว่า ก็เหมือนกับมาทดสอบว่าใจเราจะเครียดไหมใจเราจะโกรธไหมเราก็ไม่ได้รู้สึกเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็ทุกคนนะคะแล้วก็ช่องที่เราเข้าเนี่ยบังเอิญเป็นช่องที่ทุกคนมารวมตรงนั้นหมดช่องอื่นว่างๆเนี่ย ไม่มีคนเข้าไปเลยที่ไวที่โฟนะคะแต่ช่องดิฉันเนี่ยติดขัด ก็ก็ดีอะค่ะมันก็ทดสอบเราเราก็ไม่รู้สึกอะไรก็ยังงงว่าเออทำไมเราเราก็ทำตามที่เจ้าหน้าที่สั่งทุกอย่างก็สบายสบาย พอถึงเวลาไปฉีดนะคะ ก็ฉีดไวมาก เวลาที่ท่านคุณพยาบาลฉีดเนี่ยเบามาก จนแทบจะไม่รู้สึกเลยแล้วพอฉีดเข้าไปดิฉันก็บอกกับบอกกับโควิดนะคะบอกว่าเออเราเจอกันแล้วนะเราเจอกันแล้ว แล้วเราก็ต่างคนต่างไปนะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ฉีดเสร็จก็เรียบร้อยนั่งรอขากลับก็ดื่มน้ำ สมุนไพรฟ้าทลายโจรกลับมา ถึงบ้านก็มืดอะค่ะมืดมืด ก็ไม่มีอาการนะคะสิ่งที่กลัวกลัวว่าอาการจะอยู่ระหว่างทางเนี่ยไม่มีไม่มีแต่ว่าไปมีตอนตอนกลางคืนก็ไม่มีนะคะก็พอนอนได้แต่มีปวดปวดศีรษะแต่ว่าดิฉันทำดีท็อกตั้งแต่ก่อนไปเนี่ยสองสามวันติดกันแล้วกลับมาเนี่ยกลับถึงบ้านปั๊บดีท็อกเลยส่วนล้างลำไส้เลยนะคะแล้วก็หลับนอนแต่ว่าเช้าอีกวันหนึ่งอ่ะมีแต่ว่าไม่ถึงกับไข้แต่ว่ามีปวดหัว ปวดหัวกับอ่อนเพลียนะปวดปวดหัวกับอ่อนเพลียดิฉันก็ไม่ทำอะไรเลยนอนทั้งวันแล้วก็ดื่มน้ำดื่มน้ำทั้งวันค่ะดื่มน้ำทั้งวันแล้วก็ทำดีท็อก ก็แค่นั้นนะคะก็จบก็ ประสบการณ์โควิดก็มีแค่นี้ค่ะไม่ไม่มีอะไรที่น่ากลัวที่คนอื่นเขาเจอกันเลยอะค่ะดิฉันก็โล่งๆสบายๆค่ะ ค่ะหมดการบ้านแค่นี้ค่ะ
มีอะไรใครเสริมไหมครับ ไม่มีผมขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ขอโอกาสครับป้าหมอ
ยินดีค่ะ
ครับผม อายุพินครับตะกี้ฟังมาจากเจออาจารย์หมอเขียวนะครับ จากสภาวะที่ทำการทำการงานแล้วตรงนั้นมีความกดดันมากนะครับ ผมก็คิดว่าต้องเจอความไม่ได้ดังใจมากเลยเนาะแล้วทุกข์ใจมากเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่พอจากกลับไปเจอฉีดวัคซีนมาแล้วเจอสถานการณ์ที่ไม่ดี
ค่ะ
เมื่อก่อนที่มีความต่าง
ไม่ ค่ะ
ใช่ไหมครับ มันมีความต่างระหว่างตอนที่ไม่เจออาจารย์แล้วมาเจอมาถึงมาปฏิบัติแบบเนี้ยมีความต่างเรื่องของจิตใจมากขนาดไหนครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นกันอันนี้ผมอยากทราบจากอายุพินนิดนึง
เมื่อก่อน เมื่อก่อนก็ เมื่อก่อนก็จะโทษการจัดการไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้จะโทษภายนอกเดี๋ยวนี้จะรู้สึกว่า ก็เป็นการทำงานธรรมดาเราก็อยู่ได้คือคือไม่ได้รู้สึกทุกข์อะไรอะค่ะเขาบอกให้เราไปอยู่ช่องไหนเราก็ไปตรงนั้นแล้วก็บางทีก็ขำด้วยซ้ำว่าเออเหมือนเขาทดสอบให้เราไอ้ช่องว่างๆเราก็ไม่เข้าเราก็มาเข้าช่องที่คนแออัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นจุดทดสอบเราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทุกข์อะไร เป็นกำลังใจให้กับคนจัดการด้วยซ้ำรู้สึกว่ายิ่งเราต้องเจอภาวะที่แบบว่าไม่ได้อย่างใจมากเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไปกดดันกับเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องการที่จะทำให้เราเนี่ยสบายที่สุดเขาอะเหนื่อยกว่าเราเราแค่รอแต่เขาต้องจัดการเราก็จะเป็นอะไรที่ เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอย่างง่ายๆอะค่ะคือ คือคือเขาสั่งเราไปทางไหนเราก็ไปอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ครับ ก็ถามต่ออีกนิดนึงว่าเนี่ยพอพอตั้งแต่มาเจอเนี่ยจิตใจเราเป็นสุขคือไม่ทุกข์เพราะเหตุการณ์นี้เพราะเราคลายความยึดมั่นถือมั่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้แหละครับคืออันนี้คือศีลจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งศีลโดยไม่รู้ตัวไปก่อนแล้วนะครับเพราะศีลเนี่ยคือความไม่ยึดมั่นถือมั่น
ใช่
ชอบไม่ได้ชอบให้ได้ดังใจหมายชังที่ไม่ได้สมใจอยากนะครับแต่ตอนนี้เราปรับใจได้เร็วเนี่ยเราก็ยอมรับในเหตุการณ์นั้น
ค่ะ
นั่นแหละคือศีลในปัจจุบันแล้วเราจะมีความสุข
ค่ะ
เราจะเห็นความจริงว่าจิตใจเราอ่อนโยนขึ้นเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เมื่อก่อนเราเพ่งโทษเลยเนาะแต่นี้เรามีความสุขมากนี่คือความต่างที่ประเสริฐ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราควรจะปฏิบัติและรักษาไว้นะครับผมก็อนุโมทนาด้วยกับความต่างนี้คือใจเราไร้ทุกข์ใจเราจะดีงามแบบนี้แหละครับนี่คือศีล
ค่ะ ค่ะ
นี่คือยาเม็ดเลิศที่สุดของแพทย์วิถีธรรมครับคือไม่ยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ
ครับให้กำลังใจอาจารย์ต่อครับ
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับคุณภาวินีนะคะแต่มีบทสรุปที่อยากจะนำนำนำเรียน ทุกๆท่านรวมทั้งคุณภาวินีด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่เท่าที่สัมผัสเนี่ยนะคะก็จะมองว่าคุณภาวินีก็เป็นคนที่มี สุขทุกอย่างในสังคมเนี่ยเพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะแต่ท่านก็มาสนใจที่จะเรียนรู้แล้วท่านก็สามารถที่จะหยิบจับเอาสิ่งที่เกิดประโยชน์กับตัวท่านเองนะคะเอาไปใช้ ทำความสบายได้ทั้งกายและใจของท่านได้อย่างมีมี ประสิทธิภาพมากเลยนะคะก็ถือว่ามันเป็นรอบบุญของท่านนะคะที่ทำให้ท่านมาเรียนรู้กับพวกเราแล้วก็ได้ประโยชน์เหล่านั้นนะคะก็ขออนุโมทนาอย่างยิ่งค่ะ ลำดับลำดับถัดไปเราจะเป็นคุณน้อยหน่าใช่ไหมคะ